ครับสวัสดีครับท่านผู้ชมและ เอฟ ซี ทุกท่านครับ วันนี้ในช่วงบ่าย วันที่ ยี่สิบเก้า วันอาทิตย์ มาชมภาพบรรยากาศงาน ปิดทองฝังลูกนิมิตของวัดหิน กันต่อเลยครับ เป็นวันสุดท้ายแล้ว
หิตายะ
นี่ครับ
สุขายะ
ก็ รับชม กันได้เลยครับช่วงนี้
นะครับอธิษฐานซะก่อนก็ได้นะครับ
อ๋อเป็นคุณพ่อนะ
ผ้าขาว
เป็นคุณพ่อ
ตั้งจิตอธิษฐาน
เรียนเชิญจ้า เอออีกสามแผ่นคนละสามแผ่นเนาะ เออใช่จ้ะใช่เพราะมีลูกสามัคคีด้วยเจ็ดแปดเก้าสิบจ้ะสิบคือลูกสามัคคี
คือจากโชคดีจ้ะ
เนาะ เออ
ถือไว้ นะ
หยิบให้พอเลยจ้ะคุณแม่จ๋าหยิบให้พอเลย
จ้ะ
นะครับปิดทองลูกนิมิตลูกสามัคคีจบแล้วจะเดินหน้าเข้าสู่กองติดขัดหน่อยเดินหน้าไปเลยจ้ะเข้าสู่กองบุญกองกุศลทั้งสิบหกจุดสิบหกกองสิบเจ็ดกองจ้ะ เออเดินมาไกลเลยน้องสาวจ๋าเนาะลืมดูใช่ไหม เออแผ่นทองมันดูด้วยจ้ะบางทีข้างในมันจะมีทองนะดูด้วย นะอ่าทั้งสิบเจ็ดจุด สิบเจ็ดกองบุญเดินหน้าเข้าไปเลยจ้ะ
ครับ
กองบุญที่หนึ่งนะกองบุญที่หนึ่งคือกองบุญ
นะโมตัสสะภะคะวะโต
นะครับ
อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
ถวายผ้าไตรจีวรพร้อมทั้งหนังสือพระไตรปิฎกกองบุญที่สองหนังสือพระไตรกองบุญที่สามปิดทองธรรมจักรที่สี่
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต
ปิดทองธรรมจักรเนาะ
อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
ซุ้มเสมาธรรมจักรกองบุญที่ห้าซื้อโรงถวายวัดกองบุญที่หก
อิมานิ มะยังภันเต สังฆทานานิ
ซื้อข้าวสารอาหารแห้งพร้อมทั้งห่อไทยถวายพระ
สาปาริวารานิ ภิกขุ
ตังอุปกปติอิจิตังปฏิตังตุมังกิปะเมวะสมิจตุสัพเพปรตสังกปาจันโนปันนรโสยะตามณิโชติระโสยะตาม ปนเสริสเนจังวุตาปจายโนจัตตารโอธัมมวัฏันติอายุวันโนสุขัง พรัง อ่าเจริญพรเจริญในธรรมจะอ่า
สาธุต่อเป็นแรงครับสาธุและจีวร ขอให้ โชคดีทุกคนทุกท่านนะครับ อนุโมทนาสาธุจ้ะ
ตั้งตั้งจิตตั้งใจรับพรด้วยกันนะ
ชุดต่อไปเชิญครับ
ยะถาวะอิวะหาปุราปาริปุเรนติสาระรัง
ชุดต่อไป มานั่งเก้าอี้เลยนะครับนั่งนั่งไม่ได้ก็นั่งเก้าอี้เลย
เอวะเมวะโตติตังเปตานังโอปะกัปปติ
นั่งแผ่นโน้นนั่งเลย
ตุมังกิปะเมวะ
นั่ง ศรัทธาสาธุชนท่านนะมาร่วมบุญกันวัน
เชิญเลยจ้า
ให้ทุกแม่ตอนนี้ของแจกให้นะขอเชิญเลยจ้า
เชิญเลยนะครับ จะถวายไตรจีวร นะครับขอเชิญเลย นั่งไกลๆนี่เลยกันนะครับนั่งไกลๆเขาเมื่อกี้ ฝั่งก็ไกลๆพระเองนะครับเดี๋ยวประเคน ได้นะครับซ้ายนะ
ตรงนี้กันนะขอเรียนเชิญ
รับแล้วเนาะ นะโมตัสสะภะคะวะโต
ศรัทธาสาธุท่านนะมาร่วมกันนะการทำ
อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
กัน ทำบุญกันวันนี้วันสุดท้าย
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
เรามาร่วมกัน นะครับนะขอเชิญจากศรัทธาสาธุ
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
สังฆทานคืนต่อไปนะครับตั้งนะโมนะครับ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
อิมานิ มะยังภันเต ติจีวรานิ ไตรอุต กานิ
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
สัปริวารานิ ปฏิคันหาตุ
อิมานิ
อัมหากัง
มะยังพันเต
เลยนะครับขอเชิญขอเชิญ เหลือของแจกไม่ได้แจกไปเลยนะถ้าไม่ได้ของแจกนะ
ขอเชิญนะครับก็เชิญนั่งหน้าก็ได้ครับ ชุดสังฆทานนะครับก็เชิญนั่งด้านหน้าก็ได้ครับ
สาธุชนด้วยสาธุบุญด้วยขอเชิญ นะ ไปรับมาร่วมบุญกันนะวันนี้ ได้ทุกเส้นทุกสายนะได้ทุกเส้นทุกสายเลยนะ แม่วันนี้เนี่ยที่ แจกเลย ก็ตามมา
สังฆทานนะครับนั่งข้างหน้าก็ได้นะครับ
อาจารย์ตั้งกล่าวภาษาพระ สาธุ ขอให้ ยืนยาว
รับของแจกไปเลยทุกใบทุกใบ
อ่าพร้อมนะครับพระเจ้าตั้งนะโมนะครับนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโต
ครับสวัสดีครับท่านผู้ชมและ เอฟ ซี ทุกท่านครับค่ำคืนนี้ก็ อีกเช่นเคยครับพามาชมบรรยากาศงานปิดทองฝังลูกนิมิตของวัดห้วงหินคืนสุดท้าย ของงานครับเดี๋ยวไป ชมบรรยากาศกัน ในงานเลยครับคืนสุดท้าย ว่าคนจะเยอะมากเหมือนเดิมหรือเปล่า แต่เยอะเมื่อวานแล้วครับเมื่อเย็นก็ยังเยอะอยู่ไปไปดูกันครับ
ให้ไปรับ มีดของท่านด้วยนะครับนะ
ครับตอนนี้ก็เป็นทางหน้างานทางเข้าครับ
ทั้งที่จองใหม่และจองเก่านะครับนะ
แต่ผมเดินเข้ามาข้างในแล้ว
ตั้งแต่ปีหกสี่นะครับนะขอให้ไปรับของท่านด้วย
บรรยากาศผู้นักแสวงบุญ
นะถ้าท่าน
ทำบุญก็ยังเยอะอยู่ครับตอนนี้
เคย จองไว้นะครับนะขอให้ไปรับของท่านด้วยนะครับเดี๋ยวนี้เลยนะครับนะมีคณะกรรมการ นะคอยดูแลอยู่นะครับนะก็ขอเชิญเชิญเจริญศรัทธานะครับนะกับคณะสาธุชนนะครับมาเดินทางเข้ามาทางนี้เอามาทางด้านนี้เลยจ้าคุณแม่จ๋านะตรงมาเลยนะแลกเงินทางด้านโน้นเลยนะครับนะจุดแลกเงินนะครับนะตัวแดงๆ
คืนสุดท้ายแล้ว มีนางฝักด้วย
อ่านะครับนะไปที่จุดแรกเงินก่อนนะครับนะถ้าจะแลกเงิน
เห็นนางฝักด้วย อย่างนี้เลยนางฝักอ่ะ
ที่จะแลกเงินไปจุดแลกเงินเลยนะครับนะ อ่าเดินทางมาทางด้านนี้นะครับนะแล้วมาทางด้านนี้เลย รับรับดอกไม้ธูปเทียนทองตามกำลังศรัทธาเลยนะครับนะ
ข้างหน้าก็มีนางฝักงี้อยู่นะ
เลย นะครับมีโอกาสแล้วนะครับนะร่วมสร้างบุญสร้างกุศลเชิญทางด้านนี้เลยจ้าพี่สาวจ้าพี่ชายนะทางด้านนี้เลย
นางฝักก็อยู่หน้า ทางนี้นางฝักว่าไง
นะเข้ามาด้านในเลยนะครับยาวเข้ามาได้นะ นะไม่ต้องแออัดทางด้านนั้นนะยาวเข้ามาด้านในเลยนะครับตรงมาเลยนะตรงมาอย่างเดียวนะครับยาวมานะยาวมาทางด้านนี้เลยนะครับอ่าทางนี้ยังว่างนะครับนะ
ปิดเลยอ่ะ
นะยาวมายาวมาอ่าทางด้านนี้เลยจ้าพี่สาวจ๋านะ
อดนะเออเดี๋ยวมาทีหลังอดนั้นยี่สิบบาท
ยาวมาอย่างเดียวนะครับนะไม่ต้องแออัดกันนะครับนะตรงนั้นเป็นจุดแรกแต่เรามาตั้งตรงนี้นะแต่มีอย่างว่าง
ใส่ตู้ได้รับคู่นะสาธุสาธุเอาคู่ไหนจะโยมเอาคู่ไหนได้รับคู่หนึ่งนี่คู่ไหนคู่นี้หรือคู่นี้ หรือคู่แบบนี้เอาคู่ไหนโยมเอาคู่ไหนเอาได้คู่ได้คู่เอาที่ใช่และที่ชอบเอาที่ใช่และที่ชอบและที่ชอบและที่ใช่เอาคู่นี้มาทางนี้เดี๋ยวเสกให้เดี๋ยวเสกให้เอาคู่นี้นะเอาตั้งใจนะ
และปลูกเสกสองวัดด้วยนะพุทธาภิเษกสองวัดนะ ไม่ใช่วัดเดียว ไม่ใช่วัดเดียว อ่ามาร่วมกันก่อนที่จะอดก่อนที่จะหมดจะเสียใจว่าพลาดได้ยังไงเหรียญพิเศษอย่างนี้
อิติปิโสวิเสเสอิเสเสพุทธนาเมอิเมนางพุทธตนโสอิโสตังพุทธปิติอิ
กับเหรียญพิเศษอย่างนี้ราคายี่สิบบาทเอง กับการทำบุญพระป่าหนึ่งกองยี่สิบบาทได้แล้วเนาะจัดการให้ด้วยคณะกรรมการต้อนรับศรัทธาเนาะที่มาแล้วร่วมพระป่า
นะเมตตาโมกรุณาพุทธปานิทายินดียะอินโดสลัพพสัตโตวินาศสันตุ ติปิโสภควายนาวาจาอินโดด้วยนะโมพุทธายะนาจาลิติเวสะพุสะเวสะพุสะ
น้องปัจจุบัน พระป่ากองนี้บารมีร่วมกันนะ เอออธิษฐานแจก
เวสะพุสะเจ็ดหนึ่งเก้าเจ็ดเจ็ดเก้าหนึ่งเจ็ดเจ็ดหนึ่งเก้าเจ็ดเจ็ดเก้าหนึ่งเจ็ดโชคดีนะโยมนะทะเบียนรถไปเสี่ยงเอานะ
เหรียญเสมาดำให้ด้วยนะโยมที่ทำบุญกับพระป่าอย่าลืมกดน้ำให้ปู่ย่าตายาย เพราะวันนี้เรามาทำบุญใหญ่บุญปิดทอง
ไปเสี่ยงเอานะจ๊ะสาธุ
นะมาทำบุญใหญ่บุญ
ไปสิ่งไม่ดีออกไปนะคะเปิดรับโชค
และที่สำคัญยี่สิบบาทของท่านชั่วโมงนี้ถือว่าโชคดีมาก
ให้กับตัวเองสร้างสิริมงคลให้
โชคดีมากๆเพราะชั่วโมงนี้แจกเหรียญเสมาดำถือว่าโชคดีมากนะยี่สิบบาททำพระป่าหนึ่งกองกองละ
กับตนเองนะคะขอเชิญด้านนี้นะคะพ่อแม่พี่น้องสาธุชนคนใจดีนะคะ เสียงที่ท่านได้ยินนะคะ เป็นเสียงบอกบุญจากทางโรงเรียนนะคะ ท่านใดอยากจะหล่อเทียนสะเดาะเคราะห์นะคะ สิบสอง ราศีปี สิบสอง ปีนักษัตริย์ก็ขอเรียนเชิญด้านนี้นะคะ
ถือว่ามอบให้เป็นน้ำใจจากทางวัดเป็นของที่ระลึกและคุณโยมแม่ติดพระป่าหรือยัง
ขอเรียนเชิญขออนุโมทนาบุญกับท่านที่ร่วมทำบุญกับทางโรงเรียนด้วยนะคะ
อนุโมทนาบุญสาธุ โยมหมดพันเหรียญนี้หมดจริงๆนะไม่มีแล้วนะ
ขอให้ท่านมีแต่ความสุขความเจริญนะคะหน้าที่การงาน
แล้วตอนนี้เหลือไม่ถึงแล้วเหลือไม่ถึงแล้วเหลือ สี่ร้อย
มั่นคงนะคะ ถ้าท่านทำงานบริษัทก็ขอให้ได้รับโบนัสเพิ่มขึ้นทุกทุกปีนะคะ
ภายในเวลาหนึ่งชั่วโมงเหลือสี่ร้อยไม่ถึงชั่วโมงด้วยเหลือสี่ร้อยเหรียญ
เรียนเชิญนะคะพ่อแม่พี่น้องนะคะสาธุชนคนใจดีนะคะวันนี้เป็นได้นะคะ
ครึ่งชั่วโมงเท่านั้นเองเหลือสี่ร้อยกว่าเหรียญเท่านั้น บางคนเขาเอาไปห้าเหรียญเลยคือหนึ่งร้อยบาทเอาไปห้าเหรียญบางคนเอาไปสี่เป็นกรณีพิเศษเลยเลยคณะกรรมการแจกทางโน้นเลยจ้ะเออทางโน้นเลย
ท่านใดที่อยากจะถ่ายรูปก็แจ้งคุณครูได้เลยนะคะขอให้ถ่ายรูปให้เราก็ยินดี
นี่เหลือสี่ร้อยกว่าเหรียญนะหมดแล้ว เหลือสี่ร้อยกว่าเหรียญหมดนั้นใครมาทีหลังอดใครมาก่อนได้
นะคะ เชิญทางนี้นะคะท่านใดที่อยากจะ
น้ำใจจากทางวัดนะคณะกรรมการญาติโยมต้อนต้อนรับศรัทธาจากคุณน้องสาวคุณน้องชายเข้ามาได้เลยเนาะ
ห้องได้นะคะอยู่ทางด้านขวามือของพระอุโบสถนะคะ
เลย มาครอบครัวหนึ่งไม่มีอะไรเอาสักหนึ่งเหรียญติดมือกลับไปก็ยังดี
มีห้องน้ำสะอาดสะอ้านให้ท่าน ได้ใช้บริการนะคะ
เพราะเป็นเนื้อเป็นพระเหรียญนะไม่ใช่พระผง ราคาต้นทุนก็สูงโยมก็รู้แล้วพระเหรียญนั้นราคาต้นทุนสูงแต่วันนี้แจกให้ศรัทธาศรัทธาน้องน้องหนุ่มเสื้อน้องหนุ่มว่าพวกคนชายผู้ชายเสื้อดำด้วยเนาะ อ่าคุณแม่คุณพ่อเสื้อแดงเสื้อดำนู่นด้วยนี่นี่นี่คนนี้นี่กำลังต่อแบงค์แต่งบนกันแล้ว นะถือว่าเป็นโอกาสอันดีเนาะมาร่วมบุญมาร่วมบารมีกันก่อนจะไปก็จะกลับบุญไปปลายบุญท้ายๆแต่เราไม่ทิ้งบุญกัน บุญไม่หนีไปไหนบุญของเรานั้นสร้างเอาไว้เป็นบารมีส่วนตัว ของใครก็ของมันอ่าหมดหรือยังหมดหรือยังในตะกร้าหมดหรือยัง อ่าถ้าหมดก็หมดนะนะอ่าถ้ามันก็หมดแล้วเพราะหนึ่งพันเหรียญเนี่ยไม่ถึงชั่วโมงเลย เราจะหมดแล้วใกล้แล้วไปแล้วครึ่งทาง อ่าไปแล้วครึ่งทางในตะกร้านี่เหลือมาทักสิบเหรียญนี่หมดอีกเอาเอาเข้าไป นะแป๊บเดียวแล้วเดี๋ยวรู้เรื่องเนาะเออตอนรับศรัทธาที่จะมาก่อนจะไปก็จะกลับร่วมพระป่ากันหนึ่งกองจ้ะ กับกองเล็กกองน้อยยี่สิบกองร้อย
ใจนะอ่าเป็นเครื่องยึดเหนี่ยวใจ เดี๋ยวรอรับพรนะกรวดน้ำรับพรจากพระคุณเจ้าเลยฮะ กรวดน้ำรับพรจากพระคุณเจ้า
ตั้งใจกรวดน้ำรับพร ยะถาวาริวหาปุราปริปุเรนติสาครัง เอวะเมวะอิโตทินังเปตานังอุปกปปติ อิจฉิตังปัตถิตังตุมหัง ขิปปะเมวะ สะมิชฌะตุ สัพเพปูเรนตุสังกัปปา
แขนเสื้อกันไว้ต่อไป นะตั้งนะโมสามจบนะครับนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมา
เชิญตั้งนะโมพร้อมกันเนาะ ตั้งนะโมพร้อมกันนะจ๊ะแม่ตั้งนะโมเนาะ
สัมพุทธัสสะ
เชิญครับเชิญครับนะสานะ
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
ท่านที่อยากบริจาคเชิญเลยครับนะ
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
เชิญครับเชิญครับ
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
เชิญครับเชิญครับ
อิมานิมยังพันเต
เชิญครับเชิญครับ
ตันทุลานิ สะปริวารานิ
เชิญเลยเชิญเลย
ปฏิคานาตุอัมหากังทีฆรตัง หิตายะ สุขายะ
การสร้างกระเบื้องปูพื้นฉันเรียนเชิญนะบุญจ๋าเรียนเชิญจ้ะ นะรอบแรกปิดทองไปรอบสองเข้ากองบุญ โอนน้ำมันตะเกียงแล้วอย่าลืมเป็นเจ้าภาพร่วมนะ
ป่าเหมาอยู่แล้ว
อุปสมบทนาคหมู่จ้านะปัจจัยใส่ตู้เรียบร้อยแล้วก็ยกบาตรยกผ้าไตรอธิษฐานให้เสร็จแล้วก็วางตรงนั้นเลยจ้ะ
ข้าพุทธเจ้า ก็ขอน้อมถวาย สังฆทาน แด่พระภิกษุสงฆ์ขอพระภิกษุสงฆ์จงรับ
เราได้เป็น แม่นาค
เราแน่นแล้วเราตันแล้วมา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 ใครยังไม่ติดมาติดนะครับในค่ำคืนนี้คืนสุดท้ายแล้วนะเชิญครับคุณผู้หญิงครับนะหนึ่งบารมีหนึ่งกองบุญฝากไว้ที่กองบุญพระป่าเลยโอ้ อนุโมทนา โอ้ อนุโมทนา โอ้ อนุโมทนามาจ้ามาเลยมาเลยมาเลยคุณผู้ชายว่าไงนะชุดละร้อยชุดละร้อยยี่สิบนี่ร้อยหนึ่งชุดนี้ร้อยหนึ่งอ่าอ่าปกติอันแดงก็ร้อยเดียวแล้วนะอันน่ะเออว่านะในมือนี่นะครับในมือปกตินะครับร้อยห้าสิบเหลือร้อยหนึ่งอ่ะเอาดิเอาดิปกติว่าเชิญครับคุณพี่สาวได้ยังเหลือร้อยเดียวจากร้อยห้าสิบนะจากร้อยห้าสิบเหลือร้อยเดียวไปเลยครับหนึ่งชุดมาติดได้เลยติดได้เลยเชิญครับเชิญเชิญเชิญนะยี่สิบบาทก็มีนะยี่สิบบาทก็ติดได้นะกองละยี่ก็มีนะมานะเฮ้ยเลยหลังแล้วเลยหลังแล้วมาเออ